ยำอะไรนะเจ๊
ยำวุ้นเส้นรวม
ยำวุ้นเส้นรวมสวัสดีครับวันนี้ ช่องเสือน้อยพาชิมนะครับ พามาชมร้านอาหารตามสั่งนะครับ ยำวุ้นเส้นรวมนะครับนี่เครื่องปรุงใส่ไปแล้วนะครับ ผงชูรสรสดีน้ำตาลน้ำมะนาวนี่เครื่องปรุงนะครับ รอน้ำเดือดก่อน ไหนดูหน่อย มีอะไรบ้างหมูสับกุ้ง เทลงไปเลย นี่ ลวกน้ำให้เดือดเลยนะครับ รอลวกก่อนลวกให้สุก อันนี้ต้มไอ้ยำรวมมิตร กุ้งหมูปลาหมึก หมูสับ หมูยอ ขอบคุณนะครับมาดูช่องเสือน้อยพาชิมนะครับที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ยำรวมมิตร นี่ ใส่ผักกระเฉดด้วย ใส่ลงไปเลยนะครับ ตัวเนี่ย ใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับนี่วุ้นเส้นลงไปแล้ว โอเคใช้ได้ ยำรวมมิตรนะครับผม มายำตรงนี้ อีหลามายำตรงนี้ เนี่ย โอ้ ปาด ช้าช้า นี่ครับสีสันจะเป็นแบบนี้ ยำรวมมิตร ร้านขายอยู่ซอยพัฒนาการ68นะ เปิดตั้งแต่ 3 โมงเช้า ถึง 3 ทุ่มนะครับ วันนี้เราก็เตรียม ต้มหมูเลยนะครับ ต้มหมู3ชั้นไว้ ทอดทำหมูกรอบนะครับ เตรียมเครื่องไว้แล้ว แกงหมูราดข้าวหลาม มันลงไป นิดหน่อย หมูลงไป พริกแกงไก่ แกงหมู
แกงหมู
แกงหมูนะครับ โอ้ไม่ใช่ไก่หมู แกงหมู แกงลงไป พริกบดลงไปลูกค้าชอบเผ็ดไม่เผ็ดก็สั่งได้นะนี่ ชูรสรสดีน้ำตาลน้ำมันหอย อย่างละครึ่งช้อนชา น้ำหอย1ช้อนโต๊ะ ถั่วฝักยาวใบมะกรูดลงไป นี่ นี่ ซอสปรุงรส ใบโหระพาลงไป โอ้ยหอม นี่ พริกแกงหมูถั่วฝักยาวราดข้าวนี่ประมาณนี้ ใส่หน่อย นี่หอมเลยหอมมาถึงนี่เลย ทะลุจอไปเลย กรอบครับ กรอบก็ทอดใกล้จะได้ที่แล้ว นี่
ที่เขาขึ้นมา
ไป อะไร
เป่ากุ้ง
เผากุ้ง ราดข้าว นี่กุ้งลงไปแล้วนะครับใส่ลงไปเลยบึ้ม เนี่ยทำไมว่า FC ว่าถามว่าทำไมให้กุ้งน้อยนะครับนี่ครับมันเป็นราดข้าวนะครับ4ตัวนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ เครื่องปรุงลงไปผงชูรสรสดีน้ำตาลน้ำมันหอย นี่ครับต้นทุนมันแพงนะครับก็เลยให้4ตัวนะครับ เผากุ้ง ว้าว ว้า เต็งเลยฝา เผากุ้งไปเลยใส่ไปเลยนี่ เผาลงไปน้ำซุปลงไป
แย่งอัด ระเบิดใส่เราเลยนะ
ผัดให้เข้ากันเลยนี่โหระพาลงไป กุ้ง ควันสวย เผากุ้ง ไปเลย ซอสปรุงรสลงไป นี่ โอ้หอม น่ารับทาน มาม่าขี้เมานะครับนี่ ลวกเส้นไปก่อน เส้นมาม่า นี่ มาม่าผัดขี้เมา มาขี้เมา ลวกเส้นมาม่าลงไป
อะไรพวกเครื่อง จ้ะ
ผัก มีผักบรอกโคลี่ ด้วย ลงไปปึ๊บ นี่ มาม่าขี้เมา ตัว มาม่าขี้เมาหมู ส่วนหมูลงไปนะครับให้เข้ากัน ส่วนกรอบหมูกรอบลงไปแล้วโอ้โหจวดเลย ว้าว กำลังทอดหมูกรอบด้วย นี่ ไข่ลงไป ใส่สุกแล้วนะครับนี่ขี้เมาก็มี คะน้า พริกลงไป เครื่องปรุงนะครับนี่ รสดีน้ำมันหอยซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส นี่ มาม่าขี้เมานะครับ ผัดให้เข้ากัน ใส่กะเพราลงไปด้วย จวดเข้าไป หอมน่ารับประทานมากเลยนะ ไว้แล้วเป็นอย่างเงี้ย นี่มาม่าผัดขี้เมา ขี้เมาหมู เป็นแบบนี้นะครับหอม หอมน่ารับประทาน
แต่ชอบจอใหญ่นอน
ขี้เมาหมู นี่ครับ มาแล้วเป็นแบบนี้เลย นี่ กรอบ กรอบเริ่มได้ที่แล้ว ขอบคุณนะครับที่กดติดตามช่องเสือน้อยพาชิมนะครับ ใครยังไม่กดก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ จะได้มีแรงกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ทอดปลาดุกกรอบโอ้โหเข้าไปเลย นี่ โอ้โห ทอดปลาดุกกรอบไว้ทำเมนูตามสั่งนะครับ อันนี้ก็ เป็นผัดพริกแกงปลาดุก ก็ได้หรือไม่ก็ กะเพราปลาดุกผัดพริกอ่อนปลาดุกนะครับได้เลยนะครับนี่ ทอดกรอบๆเหลืองๆหอมๆเลยนะครับ เราทำได้ทุกอย่างนะครับขอให้ลูกค้าสั่งมาเลยนะครับ หมูกรอบก็มีปลาดุกก็มีเนี่ยหมูกรอบกำลังทอดอยู่ รอสุกก็ใช้ได้เลย เปิดขายทุกวันนะครับร้านหนูแดงโภชนานะครับอยู่ตลาดสดซอยพัฒนาการ8นะครับ เปิด3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม